สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมผมทางช่อง YouTube มาร์คไทบ้านทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกันที่ โคกป่าเหมือนเดิมนะครับเป็นโคกแถวบ้านใหม่ผมนี่แหละครับ ห่างกันจากบ้านประมาณ สามกิโลนะครับ วันนี้อยู่ที่รอยต่อบ้านหนองจิกกับบ้านหนองขามนะครับ เช้านี้ก็เหมือนเดิมครับวันนี้เป็นวันหยุดงาน ผมเลย ได้นำเจ้าดอลล่าร์ มา ต่อนะครับ เพราะว่าผมชอบนกป่าหนึ่งตัวนะครับตัวนี้ถูกใจผมครับ คนอื่นชอบไม่ชอบผมไม่รู้นะครับแต่ว่าตัวนี้เป็น สองกุกเต็มนะครับ เสียงก็เสียงกลางพานใหญ่นะครับแต่ว่ามีสับมีหนุนมีคู่ อ่างครบสูตรเลยนะครับผมชอบตัวนี้ ผมเลยเอาเจ้าดอลลาร์มาตามครับ แต่ว่าผลที่ได้ก็แบบ แบบหน้าปก YouTube เลยนะครับ คลิปนี้ผมก็ได้ทำคลิปเต็มมาอยู่นะครับแต่ว่า มันอาจจะน่าเบื่อนะครับผมเลยไม่ตัดลงนะครับเพราะว่า มันก็ไม่มี ว่าไม่ได้นะครับบอกตรงเลยว่าไม่ได้ไม่ได้ลุ้นไม่ได้อะไรเลยแหละครับ แต่ว่าผมได้ลุ้นนะครับวันนี้ สังเกตดูนะครับเจ้าดอลลาร์เรียกนกป่ามาอยู่ต้นข้างๆแล้วนะครับ แล้วตอนที่ก่อนแมวจะเข้านะครับเจ้านกป่าได้ตีตะไลลงมานะครับที่เจ้าดอลลาร์หยุดขันนะครับก็ผมนึกว่านกป่าจะลงนะครับเพราะว่ามันตีตะไลขึ้นมาแล้ว แต่ทีนี้แมวเลยมาก่อนนะครับนกป่าก็เลยบินอ้อมกลับไป นกตัวนี้นะครับถ้ามีโอกาสผมว่าจะมาตามอีกอยู่นะครับแต่ว่าจะเปลี่ยนตัวครับ ถ้าไม่คุณเดชก็คำแพงนะครับทีนี้จะมาตามใหม่นะครับเพราะว่าตัวนี้ผมอยากได้อยู่นะครับแต่ว่า ดอลลาร์นะครับลูกรักก็บาดเจ็บอีกเหมือนเดิมนะครับ ผมก็ว่าจะพอแล้วนะครับทีนี้ เจ้าดอลลาร์นะครับผมว่าจะพอจะเข้ากรงผสมเอาแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็ ยังไม่เป็นไรมากนะครับถือว่าโชคดีมากนะครับวันนี้ ผมก็จะไม่พูดเยอะนะครับคลิปนี้ ก็จะให้ดู ในคลิปเอาเลยนะครับเดี๋ยว ตอนแรกนะครับดูตอนที่ว่า เจ้าดอลลาร์เรียกนกป่าลงมาก่อนนะครับเดี๋ยว ตอนแมวเข้าค่อยดูท้ายคลิปนะครับทุกท่าน ถ้าท่านใดที่ อยากดูตอนแมวเข้าเลยก็กดเลื่อนข้ามไปเลยได้นะครับอยู่ท้ายคลิปนะครับผมขอบอกก่อนไปรับชมกันเลยครับไปครับ ก็เป็นไงกันบ้างนะครับทุกท่านในลีลาการเรียกของดอลลาร์นะครับก็ ประทับใจผมเหมือนเดิมนะครับได้ไม่ได้ก็ประทับใจทุกหลักนะครับสำหรับดอลลาร์ถูกใจผมมากครับขอ ยกเยี่ยมให้เลยครับสำหรับเจ้าดอลลาร์ เป็นนกที่ ค่อนข้างที่จะประทับใจเล่นถูกใจนะครับเล่นสะใจเล่นได้ทุกหมายทุกป่านะครับดูครับข้างหลังผมเป็น ป่ามันสำปะหลังครับยังเล่นได้นะครับ โอเคครับต่อไปไปดูตอนฉากที่แมวเข้ากันเลยนะครับ <laughs> ไปเลยครับโอ้โหเสียใจมากครับผม ก็เป็นไงกันบ้างครับทุกท่าน อาจจะเป็นความผิดพลาดของผมเองครับ เพราะว่าผม ผมเห็นว่าดอลลาร์มันเล่นได้ทุกหลักไง เห็นว่าผมอยู่ไม่ไกลกับมันด้วยนะครับ สังเกตดูครับจะเห็นตอนผมวิ่งมานะครับ ก็คือผมอยู่ไม่ไกลครับ ก็เลยป้องกันไว้ทันนะครับ ทีแรกผมว่าจะยิงนะครับ แต่ว่าผมกลัวครับ บอกตรงๆว่า กลัวผิดพลาดมีหนังสติ๊กอยู่นะครับ กลัวผิดพลาดไปโดนนกเรา มันจะตายเลยนะครับ แล้วก็ไม่อยากทำร้ายสัตว์ด้วยนะครับ ก็เลยเลือกที่จะไม่ยิง เลือกที่จะวิ่งมาป้องกันมากกว่านะครับ ก็เลยรีบวิ่งมาตามคลิปเลยนะครับ พลาดแล้วครับ เดี๋ยวจะพามาดูเจ้าดอลลาร์กันนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้เก็บเลยนะครับ มาดูครับ นี่ก็ นี่นะครับ นกป่าก็อยู่ทางนี้ครับ ดูครับนกป่าอยู่ต้นข้างๆผมเองนะครับ มาขันอยู่ครับ แต่ว่านกต่อเราเจ็บแล้วเลือกที่จะรักษานกต่อเราไว้ดีกว่านะครับ วันนี้นะครับดอลลาร์ครับ วันนี้เจ็บตัวครับ วันนี้พลาดเป็นความผิดพลาดของผมเองครับ ผมยอมรับครับ ผมก็ว่าจะหาคู่แล้วครับทีนี้ ว่าจะหาคู่มาผสมแล้วล่ะ จะได้เอาลูกมันไว้เล่นต่อดีกว่านะครับ พ่อก็ทำหน้าที่ได้ประทับใจมาก ผมบอกเลยว่าเป็นนกต่อตัวแรกนะครับ ที่ว่าเล่นแบบได้โคตรสะใจนะครับ แล้วก็เล่นทนมากนะครับ เดี๋ยวยังไงเย็นนี้นะครับ ผมขอลงวันเดียวกันเลยนะครับ เย็นนี้ผมจะมาอัปเดตอาการของเจ้าดอลลาร์ไอดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ จะขันอยู่ไหมนะครับ แต่ว่ายังไงผมก็ต้องพักแล้วครับ แบบนี้เจ็บหนักแล้วครับ ครั้งที่แล้วโดนเหยี่ยว โดนเหยี่ยวหนึ่งครั้งโดนกระปูดหนึ่งครั้งแต่ว่าโชคดีครับ ไม่เป็นไรกลับบ้านขันเหมือนเดิมนะครับครั้งนี้ก็เดี๋ยวเย็นนี้จะมาลงคลิป อัปเดตอาการให้ดูนะครับแต่ว่าคลิปนี้ขอลงเป็นตอนสายๆเลยนะครับตอนนี้ก็ สายแล้วนะครับเดี๋ยวกลับไปบ้าน กินข้าวอาบน้ำแล้วมาตัดคลิปลงเลยนะครับคลิปนี้ ลงวันเดียวกันเลยนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับท้ายคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมาร์คไทบ้านได้ทำคลิปวิดีโอ ลง YouTube ต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ